พี่แก้วมาดูไอ้ยูทูบ
ปูใส่ถุงเขาบอก
ใส่กระตา
ฝากติดตามช่องธวัชชัยอีสานพัดถิ่นด้วยนะครับ บอกไง
ฝากติดตาม ช่องธวัชชัย พัดถิ่นด้วยนะ
อาหารปลาครับผักขี้เหล็ก
นี่นะครับเป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าดงขี้เหล็กนะครับ มีแต่ต้นขี้เหล็กนะครับเตรียมอยู่ครับมันเป็น คลองเก่านะครับริมคลองนะครับ
มันหยอดอ่อนๆมัน
ที่ บ่มีการพัฒนานะครับมันเลยเป็นป่าขี้เหล็กไปเลยครับตอนนี้ครับเป็นต้นไม้ต้นไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับบ้านนี้ครับ พาหลานสาวนะครับมาเก็บผักขี้เหล็กนะครับ
พี่เดี๋ยวเขาจะเด็ดได้จี
เด็ดปลายมันไหม เด็ดแต่หยอดมัน
มันเห่าคือกันเอามาคือกัน
มันเห่าตัวนี้
มันกัดมือนะมันเขาถือกระขยองไปแบบแล้วแล้วก็ขยองเลย ก็ปีนกำแพงเรือนเขา เขาออดาซะ เขาลามสู่ไว้ตรงนี้ให้ตัวก่อน
เฮ้ย
ยอดบางงามครับผักขี้เหล็ก เตรียมใส่ดูหันมามึง <laughs> เก็บผักขี้เหล็กไปต้มครับ นี่ครับปลาผักขี้เหล็กเลยเนี่ย
นั่งบ่หอดนะ คนนี้น้ำพุ่งงามเลย
เอาปีนแมงน้ำ
มันอยู่อะไร
<laughs>
เต็มหัวเลย
พี่เดียวต้องมาเก็บตัว
สารเจาะไหม
เก็บเลย
ต้องมาเก็บใส่เขาเนี่ยนะ
นี่แม่นึกบ่ดึงหยอดลงมานี่แม่
หมดมันหลาย
หาเก็บหมองอื่นดีกว่าหมองอื่นปลอดภัย
มันคือแบบปลอดภัยเลย
ยอดขี้เหล็กงามโอตัวนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ วิถีชีวิตถิ่นอีสานนะครับ ก็มื้อนี้ก็ให้หลานสาวนะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ ครับ เก็บผักขี้เหล็กนะครับ นี่นะครับ ดงเลยครับ ดงผักขี้เหล็ก คุณนะครับ
นี่แหละครับดงขี้เหล็กครับเลยครับ
มีแต่ยอดงามๆครับ จัดไป
ใส่เก็บโชว์มึง
ยัง
ใส่หยอดมันอยู่ใส่
เห็นปะ
ใส่บ่เห็น เออ
เดี๋ยวเราเขามาเก็บของนี้ เห็นไหม อีหนักไปไหนล่ะ น้ำ
ยัง มันไปแล้ว
ก็เก็บอ่ะนะ
เขาเก็บอยู่นี่เลยเขาไปก็ได้ ตัวนี้ห้องไหนกันเนี่ย
อันนี้เป็นยัง
สูงหรอ
โอ้ย เดี๋ยวนี่นี่เก็บตัวนี้
แต่เยอะไปถึงมด
พี่เดียวยันหมาเฮ็ดตัวก็มาทายเลยพี่เดียว
บ่มีระหว่างเฮ็ดงานเลย พุ่นน่ะ ยอดบักหลายเลย
หมดเลย
กินเบิดซอยนะครับ ถ้ามันเก็บไปน่ะ ต้มกินเบิดซอยเลย
หมูแดงกัดครับหมูแดงหลาย
ก็เก็บพอแล้วครับก็เลยได้กลับบ้านครับนี่ครับบรรยากาศบ้านๆนะครับ ก็เป็นบ้านเกิดนะครับ วิถีชีวิตถิ่นอีสานนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้ มาเด็ดเอายอดเอาใบมันครับนี่ครับ
พี่แก้วมาดูไอ้ยูทูบ
หูในถุงเขาบอก
ใส่กระตา
หูในถุง
พี่เด้อเจ้า ไปแล้วต้องมาหูใส่กันเนอะ
นั่งเห็นยัง
พี่จะขี่รถผู้ได้กลับ
โอ้โหว่าจะโทรถามรถตู้
รถตู้เขาสีแดงมา
มีแต่ปรมาจารย์เก็บครับเก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆมันมาครับตรงนี้ครับ
เออไม่เดี๋ยว
ต้มแล้วมันจะได้น้อยนะครับเพราะว่ามันมีแต่ยอดครับ ก็ บรรยากาศบ้านๆนะครับมีเสียงนกเสียงไก่นะครับเสียงเป็ดฮ้องครับ เป็นบรรยากาศที่เยี่ยมยอดเลยครับนี่นะครับ ไอดิน ไอต้นไม้นะครับหอมห่วยเลยครับ
อาเซียโอม
เขาหูเอาแต่ใบอ่อนนั่นบ่เนี่ย ใบแก่ล่ะ ต้มบ่ออก
เอาทิม
ต้มบ่ออกแล้วเนาะ
แม่
มันมีอย่างอ่อน
ต้มจังน้ำน่ะ
นี่ค่ะ
ต้มสามน้ำหมดเลย ต้มจังน้ำน่ะมันขึ้นต้มจังน้ำ ฝากติดตามช่องธวัชชัยอีสานพัดถิ่นด้วยนะครับ บอกเนี่ย
ฝากติดตาม ช่องธวัชชัย ผัดทินด้วยนะคะ
ไอ้ยะ นะครับ หาดูนะหาดู
อันนี้เบิ้งอันไหนอันไหนบอลนี่
บอกเขาหาเลย
คลิปหน้าพอกันไหมครับ บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
แจม
ได้มาเมื่อกี้นะครับนี่ครับก็ได้มาต้มนะครับต้มสองหม้อนะครับมันเหลือนะครับต้มหม้อเดียว มันหลายนะครับเลยต้มสองหม้อครับ นี่นะครับหม้อสองครับมันหลาย ก็ต้มจักสองน้ำนะครับสองน้ำก็พอครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ